เอาละครับ ค่ำมาแลงมาแล้วนะครับ ได้เวลาฝึก skill ทำมาหากินแล้ว ไป โอเคนะครับ อันนี้ก็เป็นคลิป อ่าเฮ็ดคลิปขายขวดนมแล้วกันเนาะ อันนี้เป็นคลิปที่ผมถ่ายกับไมค์เซลฟี่ถ่ายได้ประมาณ อ่าหลายช็อตอยู่นะครับ แต่ว่าเราเดี๋ยวมื้อนี้เอาแค่สิบห้าถึงยี่สิบแล้วกันเนาะนะครับ เอาไว้ไปพากย์ อันนี้จำได้ว่ามันบ่ต้องใช้นะครับ ไป คลิปเปิด
ครับกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง
ลองเบิ่งนะครับ
ลุงป้าน้าอา ชาวบ้านนาเงี้ยวที่เคารพทุกท่าน
โอเค
ครับวันนี้ก็ตรงกับวันที่
เราจะใส่ช่วงข้อยางออกจากเฟรมไปนะครับ
ยี่สิบเก้านะครับเดือนมกราคมปีพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบเก้า มีเรื่องมาแจ้งย้ำประชาสัมพันธ์ให้พ่อแม่พี่น้องให้ได้รับทราบนะครับเกี่ยวกับ
เร็วๆเนี่ยจักหน่อยนะครับอันนี้เออ
การจุด เผานะครับเพราะว่าจะเป็น เศษวัสดุต่างๆนะครับ
อ่า อันนี้ทิ้ง นะครับบ่ใส่
ที่อยู่ในพื้นที่การเกษตรของเฮานะครับอย่างเช่น ลำมันหรือว่าไม้ต่างๆที่เฮาไปจุดเผานะครับ หากพ่อแม่พี่น้องท่านใดที่จะจุดเผา
ปึ๊บ ปึ๊บ
วัสดุดังกล่าวในพื้นที่การเกษตรของตนเองนะครับก็ขอให้รีบเร่งดำเนินการนะครับเพราะว่า เหลือเวลาอีกสองมื้อนะครับก็คือมื้ออื่นกับมื้อฮื้อนะครับวันที่สามสิบกับสามสิบเอ็ดมกราคม ก็จะถึง
โอ้ อันนี้เกินแล้วนะครับตอนนี้
นะครับ ประเด็นนะครับที่ทางราชการได้กำหนดไว้นะครับก็คือ
คลิปยาวเกินไปแล้ว อืม
หลังจากวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบเก้าเป็นต้นไปนะครับจนถึง วันที่สามสิบเอ็ดมีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเก้านะครับ ห้ามนะครับเกษตรกรนะครับจุดเผา
โอ้
นะครับเพราะว่าจะเป็น
นี่เป็นเขาเอิ้น
กองไม้หรือว่ากองเศษวัสดุในพื้นที่การเกษตรของตนเองนะครับเพราะว่า
อ่าเวลาเปลี่ยนฉากอะครับมันจะเป็นแบบวุบๆๆๆนะ เราก็ไปลองเลือกเอานะครับ
หากว่า
บางคนอาจจะมัก
นะครับท่านฝ่าฝืนนะครับ
แต่ว่าส่วนตัวผมผมบ่มักนะครับ <laughs> ผมก็เลยบ่ได้ใส่นะครับ
ทางสำนักงานเกษตรนะครับ มีนโยบายนะครับคือ
โอเค
บ่ให้ความช่วยเหลือ ในด้านต่างๆนะครับเพราะว่าจะเป็นเงินค่าหัวไรนะครับหรือว่า เงินค่าปักดำพื้นที่นาที่เราเคยได้รับนะครับเป็นเวลาสองปีนะครับ
เงียบเงียบเงียบ
ครับโดยทางสำนักงานเกษตรนะครับร่วมกับทางจังหวัดหนองคายนะครับก็จะมีวิธีการ
เกินซะเนาะนี่ผมว่านี่
ที่จะรู้ว่านะครับเกษตรกรท่านใดนะครับจุดเผา ในพื้นที่ของตนเองนะครับโดยจะมีสัญญาณดาวเทียมนะครับ จับนะครับเมื่อ มีการจุดเผาในพื้นที่ของท่านนะครับทางสัญญาณภาพดาวเทียมก็จะ จับสัญญาณนั้นแล้วก็ส่งรายงานเข้าจังหวัดนะครับทางจังหวัดก็จะ รายงานมาทางอำเภอนะครับเพราะฉะนั้นก็ขอชี้แจงให้พ่อแม่พี่น้องลุงป้าน้าอาทุกท่านได้เข้าใจ
แบ่งครับ เสร็จครับผมเรียบร้อยแล้ว ได้หนึ่งคลิป <laughs>
เดี๋ยวมื้อนี้เรามาฝึกเฮ็ดคลิป สิบห้าวิกันกับ เค ยี่สิบแปด พี นะครับ
อันนี้ก็ผมอาจจะอยากให้มันเร็วขึ้นก็ได้ เอาคุณเร็วไปก็เว้าบ่รู้เรื่องนะครับ
เอาละครับ เดี๋ยวมื้อนี้เรามาฝึกเฮ็ดคลิป สิบห้าวิกันกับ เค ยี่สิบแปด พี นะครับ
อันนี้ยาวโพด ตัด เวลาเฮ็ดแล้วเราก็มาเบิ่งอีกนะครับ อันใดยาวออกเราก็ตัด ตัดทิ้งให้หมด อืม ได้สิบเจ็ดวินะครับ
เดี๋ยวมื้อนี้เรามาฝึกเฮ็ดคลิป สิบห้าวิกันกับ เค ยี่สิบแปด พี นะครับ
อันนี้ผมสิลงขายเป็นขวดนมเด้อนะครับ นี่เสร็จแล้วนะครับ ใส่ตัวหนังสือนิดหน่อยนะครับ เดี๋ยวผมจะเอาไป อ่า พากย์เสียงต่อนะครับ อันนี้ อ่า เครื่อง เขาเรียกว่าเครื่องนึ่งขวดนม โอเค เอ่อ เทมเพลตนะครับ เทมเพลตเนี่ยจะเป็น ถ้าผมจำบ่ผิด iOS ใช้ได้นะครับ แต่ Android ใช้บ่ได้นะครับ เฮ้ย ตรงสือนี้สวย
เอาละครับ เดี๋ยวมื้อนี้เรามาฝึกเฮ็ดคลิป
ครับเรื่องการประชาสัมพันธ์อีกทีหนึ่ง
แล้วลองเบิ่งนะครับ อ่า ไล่หา เราไล่หาเทมเพลตไปเรื่อยๆนะครับ เรามักเทมเพลตใดเราก็เอานะครับ
สองพันห้าร้อยหกสิบเก้านะครับจนถึงวันที่
เอาละครับ เดี๋ยวมื้อนี้เรามาฝึกเฮ็ดคลิป
สามสิบเอ็ดมีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเก้านะครับ
อืม บ่โดนใจ
ระยะเวลาสองเดือนนะครับ ทางจังหวัดนะครับ ได้ขอความร่วมมือนะครับ
มักบ่อันนะอันนี้ก็บ่มักนะครับ บ่ค่อยชอบสักเท่าใด
พ่อแม่พี่น้องนะครับที่จะจุดเผาเศษวัสดุต่างๆในพื้นที่การเกษตรของตนเองนะครับ คือหลังจากวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า
เปลี่ยนไปเรื่อยๆนะครับ นี่เราก็เลื่อนหาไปเรื่อยๆนะครับ เรามักอันใดเราก็
เผานะครับ
หาเอานะครับ อันนี้เขาเอามาแจกนะครับ อันนี้เป็นฟรีนะครับ
หากว่าเกษตรกรท่านใด
อืม เออเออ เอาอันนี้ก็ได้ ผมมัก เออ
จากว่าทาง
แล้วก็เลื่อนส่วนหลายผมจะอยู่ให้อยู่ประมาณนี้นะครับ
หน่วยงานของรัฐนะครับ บินตรวจจับอยู่ตลอดเวลานะครับหากว่า ในพื้นที่ของเกษตรกรท่านใด ที่นะครับละเมิด
อืม
จุดเผาเศษวัสดุต่างๆในพื้นที่ของตนเองนะครับก็จะมี
ดู
ความผิดนะครับโดยทาง สำนักงานเกษตรจังหวัดนะ
D O U D O U โอเค
ครับ ความช่วยเหลือ เกี่ยวกับทางด้านการเกษตรนะครับทุกกรณี นะครับ บ่ว่าจะเป็นเงินชดเชยหัวไร่นะครับ หรือว่า
D O N พัน D O U
เงินค่าเก็บเกี่ยวนะครับ แต่ท่านจะบ่ได้รับการช่วยเหลือเป็นเวลาสองปีนะครับ ครับในช่วงนี้นะครับก็
ก็ลองมา
เอาละครับ เดี๋ยวมื้อนี้เรามาฝึกเฮ็ดคลิป
เอาสีที่มันซอฟต์ลงแล้วกัน
เอาละครับ เดี๋ยว
โอเค
ลูกๆหลานๆของเฮานะครับ ที่เข้าป่านะครับ ไปหาของป่า หากว่าจุดไฟ
อืม
นะครับ เพื่อ
เอาละครับ เดี๋ยวมื้อนี้เรามาฝึกเฮ็ดคลิป สิบห้าวิกันกับ เค ยี่สิบแปด พี นะครับ
ออกจากพื้นที่ ขอความกรุณาให้ท่านนะครับได้ดับไฟให้เรียบร้อยนะครับ หากบ่มีน้ำนะครับ ก็ใช้วิธีขุดดินนะครับ แล้วก็กลบให้เรียบร้อยเพื่อที่จะบ่ได้เกิด
โอเค เวลาส่งออกผมส่งพัน พันเจ็ดนะครับ อ่ะ เสร็จละ
เอาละครับ เดี๋ยวมื้อนี้เรามาฝึกเฮ็ดคลิป สิบห้าวิกันกับ เค ยี่สิบแปด พี นะครับ